ก็สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ก็เป็นสิ้นเดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้ว ก็เพิ่งทานตรุษจีนมาได้สัก สองสาม วัน ช่วงนี้ก็มีนำเสนอให้เพื่อนพ้องน้องพี่ได้เห็นว่าเรากำลังจะทำ สวนบ้านน้ำใส ซึ่งเป็นเกษตรอินทรีย์ อาจจะลักษณะของโคกหนองนาโมเดลอะไรนะครับ หรือหนึ่งไร่พอเพียงอะไรก็ตามนะครับ ก็ แต่ อันนี้มันมีถึง ยี่สิบสี่ ไร่ มันก็ทำให้ต้องมีการพัฒนาที่ดินปรับปรุงหาบ่อน้ำสร้างน้ำขึ้นมาแล้วก็ จะปรับปรุงในพื้นที่ที่มีอยู่เนี่ย หรือทำทรัพย์สินที่มีอยู่เนี่ยให้มันดูมี แนวทางที่จะไปทำอะไรได้ หลายคนบอกโอ้แสวงเกษียณแล้วปีนี้ก็ย่างเจ็ดสิบแล้ว ไม่รู้จักพักผ่อนหรือไงหรืออะไรเนี่ยหาชีวิตสบายๆทำไมต้องมา วุ่นวายอย่างนี้ ด้วยความเป็นนักวิจัยเนี่ยมันต้องวิจัยแล้วก็ต้องคิดต้องทำอะไรเนี่ย ใน สามสี่สิบ ปีนี้เป็นนักวิจัยมาเนี่ยมันก็หล่อหลอม อะไรนะความรู้สึกนึกคิด ให้เป็นไปอย่างนั้น ถ้าเราเกษียณแล้วไปนั่งเฉยๆมันก็รู้สึก เอ๊ะเราเคยทำงานแล้วเรายังไง นะครับเพราะฉะนั้นก็เลย ใช้ชีวิตหลังเกษียณ มีการทำวิจัยบ้างอะไรนั่งเพื่อความต่อเนื่องชีวิตมันจะไม่ได้ดูหักมุมมากนัก มีอะไรพอทำได้ก็ทำ อย่างเศรษฐกิจพอเพียง มีทรัพย์สินก็อย่างพอเพียงทำอย่างพอเพียง พอเพียงกับทุนทรัพย์ ที่มีไม่ก่อหนี้ นะครับเพราะว่าผืนไปก่อหนี้อายุป่านนี้แล้วมันเวลาใช้หนี้มันน้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็มีหน้าที่ทำทรัพย์สินของเราให้ ดูให้มันมีศักยภาพเพิ่มมากขึ้นนะครับเพิ่มมากขึ้นแล้วแต่ ก็ทำตามพอเพียงเงินมีก็ทำไป เงินหมดก็หยุดรอ เงินมาใหม่ได้ปันผลมาก็ทำนะครับไปได้การทำเกษตรพอเพียงนั้นมันไม่ได้รีบร้อนอะไรตอนนี้ปรับพื้นที่ปรับพื้นที่เสร็จก็รอน้ำรอฝนอีก สองสาม ปีนะครับ สองสาม ปีมีเงินใหม่เอาทำกันใหม่นะครับให้นี่เศรษฐกิจพอเพียงเราคงไม่ก่อหนี้อีกแล้วและทั้งชีวิตก็ไม่เคยก่อหนี้เพราะว่าไม่อยาก เป็นหนี้ แล้วก็ทำอะไรไปบนความพอเพียงของเงินที่มี สิ่งที่มีเราจะได้ภาคภูมิใจว่าเออมันเป็นของเราจริงๆไม่ใช่ของธนาคารนะครับอันนี้อันนี้ก็มีความคิดอย่างนั้นมาตลอด นะครับและตนบางคนก็ถามว่าเอ๊ะ และเป็นไงไม่เป็นความทุกข์รู้สึกความจริงถ้าไม่ทำบางทีก็ทุกข์ก็ได้แต่ถ้าเราทำงานหนักบางทีก็สุขก็ได้ ด้วยอะไรครับ เราใช้อิทธิบาทสี่ไง ซึ่งพระพุทธองค์เนี่ยคิดมาตั้งแต่ สองพัน กว่าปีแล้ว อิทธิบาทสี่ประกอบด้วยฉันทะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำงานให้มีความสุขเราต้องมีฉันทะมีความพึงพอใจในงานที่ทำ นะครับและเข้าใจในงานที่ทำพอเราพึงพอใจในงานที่ทำทุกสิ่งที่เราลงมือทำเนี่ย มันเหมือนกับเราทำไปสู่เป้าหมาย เหมือนเวลาเราเดินแล้วเรามีเป้าหมายที่เราจะไปตรงไหนเนี่ยเราก็ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่แต่ถ้าเราเดินเตร่ไปเตร่มาก็จุดหมายไม่มีอะไรเนี่ยเราก็เหนื่อยเบื่อนะครับอันนั้นก็เป็นอันนี้ เพราะฉะนั้นความให้ถูกก็ใช้อิทธิบาทสี่หนึ่งก็คือฉันทะ ความพึงพอใจในงานเราสร้างความตอนนี้จะพึงพอใจในงานในการที่เราจะสร้าง แนวความคิดจะสร้างสวนน้ำใส เป็นเกษตรอินทรีย์ วิริยะ ข้อที่สองของอิทธิบาทสี่นะก็คือถ้าเราทำแล้วต้องมีความอดทนไม่ใช่บอกเป้าหมายโอ้พึงพอใจพอแตะอะไรเนี่ยเจอปัญหาหน่อย เลิกแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมีความวิริยะอดทน ที่จะทำไปถึงแม้เหนื่อยก็ทุ่มเททำไปมีปัญหาอุปสรรคก็ แก้ไขไป อุปสรรคหรือปัญหามีไว้ให้เราแก้ไข ถ้าเราแก้ไขสำเร็จมันก็เป็นประสบการณ์ชีวิตที่เรา ฉันทะวิริยะจิตตะจิตตะนี่เราก็ต้องไตร่ตรองในงานที่เราทำนะครับ ว่าเฮ้ยสิ่งที่เราทำนั้นเป็นยังไงไตร่ตรองหาความรู้เพิ่มเติมเพื่อทำให้งานนั้นมันดีขึ้น วิมังสาก็คือลองวิเคราะห์ ดูสิ่งที่เราทำมามีอะไรบกพร่องบ้างนะครับ ก็ แก้ไขแล้วหาทางดำเนินการต่อไป และฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาเนี่ย พุทธองค์ท่านถึงมาตั้งแต่ สองพัน กว่าปีแล้ว นักพัฒนาปัจจุบันเนี่ยนะครับนัก บรรยายเรื่องโอ้การจะว่าต้องใช้ อะไรนะ ดีอะไร ดี ซี จี อะไรที่ว่าไปนั่นนะฮะที่โอ้โห ไอโซอะไรเนี่ยนะเอาฝรั่งมานะครับโอ้ดูหรูเสียตังค์ให้ฝรั่ง นะให้ฝรั่งรอเขาตังค์ <laughs> ความจริงเราก็มี นะครับฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา หรือบางคนไม่รู้ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาหรอกแต่รู้ด้วย common sense ก็ได้นะครับกูเฮ้ยจะทำงานกูต้องหาเป้าหมายนะครับผมเคยบรรยายหรืออธิบายในบางคลิปไปแล้วว่าการทำงานให้มีความสุขนั้นเราต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน และมันต้องเป็นวัดเป้าหมายที่เป็นวัตถุประสงค์ของเราไม่ให้ใช้ใครใช้ให้เราทำเนี่ยเราก็โอ้ ทำด้วยความเหน็ดเหนื่อยลำบากแต่ถ้ามันเป็นเป้าหมายของเรา มันจะมีพลังภายในที่จะขับเคลื่อนเรา มีความชัดเจนในเป้าหมาย นั่นคือฉันทะและก็จะเกิดความพึงพอใจตรงนั้น เพราะฉะนั้น วันนี้ก็เป็นสาระเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อเพื่อนพ้องน้องพี่ ก็ประมาณหกนาทีนะครับ ก็หวังว่าเพื่อจงคงจะได้รับสาระประโยชน์ไปบ้าง แต่ถ้าหากฟังแล้วไม่สาระประโยชน์ก็กดข้ามไป ไม่ว่าอะไรผมไม่ว่าอะไรผมก็ได้พูดไป เจ็ดสิบแล้วก็ฝึกพูดบ้างนะครับ แล้วก็เราสมองเราก็จะได้คิดว่าจะพูดอะไรพูดยังไง แต่ที่พูดเนี่ยไม่มีสคริปต์นะฮะ ก็คือ คิดไปพูดไปอาจแต่อาจจะวางเข้าโครงเรื่องนิดหน่อยนะครับ แล้วก็พูดไปเพราะว่า ก็พูดได้มาเจ็ดสิบปีแล้วอ่ะ นะครับ เพราะฉะนั้น ก็ ฝึกพูดไว้ นะครับ ผู้ใหญ่ก็พยายามฝึกพูดเล่นไลน์พิมพ์ไลน์นะครับ สมองเราจะได้ถูกคิดพิมพ์ตัวอักษรฝึกพูดบ้าง สมองก็เลยรู้สึกว่าเออการเรียบเรียงถ้อยคำเป็นอย่างไร อันนี้ก็เป็นงานที่ เรา ก็ควรจะฝึกฝนไว้ ถ้าเราไม่ได้ใช้มันเนี่ยอีกหน่อยเราก็จะเป็น ผู้สูงอายุที่เป็นคนแก่ๆที่แท้จริง นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็อาจจะต้องมีสาระประโยชน์และก็ขอสวัสดีกับ เพื่อนพ้องน้องพี่ที่ติดตาม YouTube ของ Sawaeng Gerdpratoom มาและก็ขอขอบคุณ อย่างยิ่งและมีเจตนาที่จะเผยแพร่เสนอความคิด ให้ท่านได้ รับทราบจะใช้ตามผมหรือไม่ใช้แล้วแต่ผมไม่ได้บังคับนะครับ เพียงแต่มานำเสนอให้ทราบอาจจะเป็นแนวทางหนึ่งหรือเป็นอนุสติหนึ่งของท่าน สวัสดี